สำหรับช่องพูดมากChannel สำหรับคลิปนี้ทุกคนวันนี้เปลี่ยนมุมหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยจะได้อยู่ในห้อง ตอนนี้ก็อยู่ในห้องจริงๆนะ แต่ว่าเป็นกระจกข้างหลังคนวันนี้เปลี่ยนมุมหน่อยห้องนี้ร้อนเวอร์ แล้ววันนี้ ขอทำตามข้อสงสัยที่นานและผมไม่ได้มาทำเลยทุกคน คือที่ผมรีวิวห้องนานว่ากี่ปีแล้วที่แหละคลิปมานะทุกคน ผมให้ดูในตู้นั้นใช่ไหม และมีคนสังเกตแบบแบบช่างสังเกตไปไหน เห็นกล่องอันนี้นะทุกคน นี่กล่องนี้เลย ซึ่งมันอยู่ในตู้นั้นเหมือนกันนะทุกคน และมีคนอยากรู้ว่าที่กล่องเนี้ยมีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะมาเริ่มนะทุกคน ถ้าใครยังไม่ดูคลิปรีวิวห้องสามารถเข้าไปดูได้ทุกคน เออเดี๋ยวขึ้นหน้าปกคลิปไว้ให้แล้วกัน เพราะไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะ โอเค จะไปคลิปนั่นแหละทุกคนนะ ซึ่งกล่องนี้ผมซื้อมาในราคาน่าจะยี่สิบบาทนะ
Okay.
ตอนแรกเหมือนตอนแรกจะมีแบบสีดำๆรองด้วยแต่น่าจะหายไปแล้วนะทุกคน ตัวนี้คือกล่องดีมาก เนี่ยหลายปีมากเลยนะ ยังอยากยังถือได้อยู่เลยอะแต่บางครั้งถือมันก็เปิดนะทุกคน อันนี้น่าจะซื้อจากจีนนะโฟกัสไหมอ่า นี่ทุกคนนี่แต่ว่าโทนบล็อกนะทุกคนเป็นประมาณนี้เลย นี่จะมีที่เปิดอยู่นะ จะคอยเปิดให้คน ถ้ายังไม่กดติดตามช่องพูดมากสามารถกดติดตามได้ข้างล่างนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยตันตะแต่แต่แต่
Okay.
นี่ ของข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน อ่า เดี๋ยวบอกทีละชิ้นแล้วกัน ในกล่องนี้จะมีของที่ผมสะสมไว้ด้วยนะ จริงๆมันยังมีเยอะกว่านี้แต่ผมมันน่าจะหายไปแล้วแหละ
Okay.
มันหายอ่ะ ก็โอเคเดี๋ยวจะรีวิวเท่าที่มีในนี้แล้วกัน ของที่ผมสะสมอันแรกเลย ที่ผมได้มาก็จะเป็นอันนี้ตัวเครื่องบินนี่ทุกคนนี่มันสามารถแปลงร่างเป็นไอตัวนี้ได้ด้วย อันนี้เรื่องอะไรเนี่ยทุกคนจะเป็นการ์ตูนเรื่องอะไรนี่แหละจะไม่ได้แล้ว นี่จะเป็นแบบนี้ อ่าแล้วเราสามารถเก็บเข้าเป็นไปเครื่องบินได้ด้วย ก็จะมีทั้งหมดในนี้คนมีสี่ตัวนี่เลย ก็จะมีประมาณนี้ทุกคน อันนี้โทนเห็นตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมสีฟ้าเดี๋ยวตัวตัวสีเหลือง นี่ตัวสีเหลืองก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นตัวนี้คนตัวนี้ผมเอาเป็นมันเป็นลุงนะทุกคน คือลายมันหน้ามันดูแบบเป็นลุงมากนี่ แล้วก็จะเป็นตัวสีแดงนี้น่าจะได้ล่าสุดนะ ตัวนี้เครื่องบิน ตัวนี้น่าจะเป็นพระเอกในเรื่องนะทุกคนที่เป็นตัวส่งของนะวู้ ก็เป็นเครื่องบิน นี่พอเป็นคนก็จะเป็นแบบนี้เลย ว่าเมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้น ก็เครื่องบินก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน อ่า แล้วต่อไป ก็จะเป็นตัวนี้เลยทุกคน เป็นอุลตร้าแมนมั้ง เนี่ย ที่ผมได้มาวันเกิดนะ ผมจะเอามาทำอะไรเนี่ย ผมยังเก็บเอ่อแผ่นไปแผ่นอันนี้ไว้อยู่เลยนะทุกคน อ่า แต่ว่ามันหลุดแล้วจริงๆมีสองแผ่นนะข้างหลังก็เป็นนี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนจริงๆต้องควรติดอยู่ด้วยกันเอ้ยเดี๋ยวจะมันติดไม่ได้มันขาดทุกคน นี่เลยแก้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 ก็ในกล่องก็จะมีแค่นี้นะทุกคนอ่ามีแค่นี้จริงๆก็พวกเครื่องบินพวกนี้ทุกคนถ้าใครอยากซื้อก็ น่าตอนนี้น่าจะมีอยู่ในห้างนะที่ขายอยู่อันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมเลิกสะสมไปนานมากแล้วทุกคน แล้วก็ตัวนี้ก็ผมได้มาเพิ่งน่าจะซื้อที่ญี่ปุ่นนะตัวนี้แต่ผมไม่ได้ไปนะมีคนซื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดก็ขอจบไปก่อนทุกคนสำหรับกล่องใบนี้ทุกคนซึ่งทุกคนก็น่าจะเลิกสงสัยเรียบเรียบเรียบร้อยนะทุกคน เลิกสงสัยเรียบร้อยเลิกสงสัยแล้ว เลิกสงสัยเรียบร้อย ก็ฉากที่เห็นนะทุกคนฉากนี้อาจจะถ่ายฉากนี้ไปยาวๆเลยอาจจะนะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด subscribe สวัสดีค่ะบ๊ายบาย